มาแกะซองสุ่มบ้านสัตว์เลี้ยงกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซองสุ่มที่เรา DIY ขึ้นเอง จากเซ็ตของเล่นบ้านสัตว์เลี้ยงในร้าน numnimm store นะ อันนี้เราก็เลือกมาสองซองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็ลองเอาไปเล่นกับบ้านดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ซองแรกก็ตัดออกมาเลย อันแรกเลยก็จะเป็นการ์ดนะคะ อุ๊ยเราได้เป็น rare เลย ชิ้นแรกก็ rare เลยนะคะ นี่อันนี้เลย เราก็หยิบตัวน้องออกมา นี่สีเหลือง น้องก็จะเป็นซองจดหมายนะคะ แกะออกมาก็จะเจอไข่คาปิบาร่า นี่ แต่จริงๆคาปิบาร่าไม่ได้เป็นไข่นะ อันนี้ทำออกมาให้เป็นคอนเซปต์เฉยๆ น้องออกมาแล้ว นี่จะมีสองด้านนะคะ จะเป็นแบบเด็กแล้วก็แบบโต พาน้องเข้ามาอยู่ในบ้านเลย ให้น้องมานอนก่อนเลยนะ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเรานะคะ นอนรอไปก่อน มาดูกันว่าในซองจะมีอะไรอีก มีซองจิ๋วๆอีกสามซองนั่นเอง ตัดออกมาให้หมดเลยค่ะ ดูสิข้างในจะเป็นอะไร ชิ้นแรกเป็นไอติม มีพลาสเตอร์ แล้วก็เข็มฉีดยา เราก็เอาของไปเก็บในบ้านกันค่ะ หมวดยาก็ไปไว้ในตะกร้ายานะคะ แล้วก็ไอศครีมเอาไปแช่ตู้เย็นจะได้ไม่ละลายนะ แล้วก็ปิดตู้เย็นให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปสุ่มอีกซองนึงค่ะ นี่ซองนี้เลย จะได้เป็นอะไรนะ ตัดซองออกมาเลย แล้วเราก็หยิบการ์ดขึ้นมาดูค่ะ ได้เป็น ว้าว epic ค่ะ นี่เราก็จะได้เป็นซองจดหมายสีส้มแบบนี้ แกะออกมาเลยจะได้เป็นตัวไหนนะ Sugar Glider น้องเป็น Sugar Glider นะ เรามาแกะกันดูค่ะ ว่าตัวจะน่ารักขนาดไหน น้องออกมาแล้ว นี่วัยเด็กน่ารักปุกปิกเลย อันนี้ก็จะเป็นวัยโตนะคะ พาน้องไปนอนรอ แล้วเราก็ไปแกะของกันต่อนะคะ มีไอเทมอีกสามซอง เราก็ตัดออกมา เวลาตัดระวังของในซองด้วยนะคะ ชิ้นแรกออกมาเป็นแปรงสีฟัน ไดร์เป่าผม แล้วก็พุดดิ้ง แล้วก็เอาไปเก็บในห้องน้ำเลยนะคะ เปิดกระจกออกมาก็จะมีชั้นวาง น่ารักสุดๆเลย เอาไดร์เป่าผมกับยาสีฟันเข้าไปเก็บ ปิดให้เรียบร้อย แล้วก็ไปที่โต๊ะทานข้าว เอาพุดดิ้งไปวางไว้บนโต๊ะค่ะ จัดบ้านเสร็จแล้ว ปลุกน้องคาปิบาร่าไปอาบน้ำกัน ให้น้องอยู่ในอ่างแบบนี้นะ แล้วเราก็แปรงฟันให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บแป้ง เป่าตัวนิดนึง น้องจะได้ตัวแห้งๆ แล้วเราก็ปลุกน้องชูการ์ไรเดอร์ น้องตื่นยากมากๆเลย พาน้องไปเล่นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะฉีดยาให้น้อง นี่แล้วเราก็หยิบเข็มฉีดยามาฉีดได้เลย แปะพลาสเตอร์ด้วยนะ แล้วก็ไปนั่งกินอาหารเช้า กินเป็นพุดดิ้ง แล้วก็เปิดตู้เย็น เอาไอศครีมมากินค่ะ อ้ำอ้ำอ้ำอร่อยที่สุดเลย ปิดตู้เย็นให้เรียบร้อย แล้วพาน้องคาปิบาร่าไปเล่นทรายที่หลังบ้าน ของเล่นในบ้านยังน้อยอยู่เลย เดี๋ยวเราไปสุ่มของเพิ่มดีกว่า เราจะสุ่มซองไหนดีนะ มาสุ่มสองซองนี้กันค่ะ ซองสุ่ม DIY จากบ้านสัตว์เลี้ยง มีสีเขียวกับสีม่วงนะ อันสีม่วงจะเป็นไอเทมล้วนนะคะ ส่วนซองสีเขียวก็จะเป็นการสุ่มน้องๆสัตว์เลี้ยงนะ เดี๋ยวเรามาตัดซองเขียวกันก่อนเลย หยิบการ์ดออกมา ซองนี้เราได้เป็น common เราก็หยิบซองออกมา ข้างในจะเป็นตัวอะไรนะ ได้เป็นอัลปาก้า น้องเป็นไข่สีขาวน่ารักมากๆเลย เรามาแกะดูกันดีกว่าว่าหน้าตาน้องจะเป็นยังไง ปิ้ง อุ้ยวัยเด็กน่ารักมากๆเลย แล้วนี้ก็จะเป็นวัยโตนะ พาน้องมาอยู่ในบ้านดีกว่าค่ะ น้องคาปิบาร่ายังไม่ตื่นเลย งั้นไม่รบกวนละกัน พาน้องมากินพุดดิ้งในห้องครัวก่อน แล้วเราก็ไปแกะไอเทมที่เหลือกันต่อค่ะ มีอีกสามอัน สีน่ารักมากๆเลย ซองสีชมพูอันนี้ได้เป็นฟองน้ำขัดตัว แล้วซองนี้ก็ได้เป็นยาเม็ด และซองสีม่วงซองสุดท้าย จะได้เป็นอะไรนะ เค้กบลูเบอร์รี่นั่นเอง แล้วเราก็เอาไปเก็บค่ะ เอาเค้กมาวางไว้บนโต๊ะเลย แล้วก็เอายาไปวาง ตอนนี้บ้านของเราไอเทมก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ ถ้าจะเอามาเล่นก็เล่นได้เลย แต่ยังไม่หมดค่ะ เราไปสุ่มซองสุดท้ายกัน ซองสีม่วงซองนี้เลย จะเป็นซองไอเทมล้วนๆนะคะ ถ้าแกะครบทุกซองแล้วจะได้ไอเทมทุกอย่างที่อยู่ด้านหลังซองนี้เลย ว้าว ไอเทมเยอะสุดๆเลยค่ะ เรามาแกะทั้งหมดนี้เลยนะคะ ซองนี้ได้เป็นปลอดวัดไข้ ซูชิ สบู่อาบน้ำ และสามซองสุดท้าย อุ้ยได้ชานมไข่มุก บะหมี่ และสุดท้ายก็เป็นองุ่น เราเอาของอาบน้ำไปไว้ในห้องน้ำก่อนเลย แล้วก็เอาปลอดวัดไข้ไปเก็บไว้ในกล่องยา เอาอาหารที่เหลือมาวางไว้บนโต๊ะ ตอนนี้โต๊ะเต็มแล้ว ให้น้องอัปปาก้าทบนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอาของที่เหลือไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะ แล้วก็ปิดตู้เย็น ตอนนี้ในบ้านของเราก็มีไอเทมเต็มไปหมดเลย พาน้องอัปปาก้ามาอาบน้ำกันค่ะ เอาสบู่มาถูตัว ถูให้สะอาดเลยนะ แล้วก็เอาฟองน้ำมาขัดขัดอีกนิดนึง ล้างน้ำออกให้สะอาด แล้วก็แปรงฟัน ตอนนี้น้องก็อาบน้ำเสร็จแล้ว เราก็เป่าขนให้น้องแห้ง น้องขนหนามากๆเลย เดี๋ยวจะไม่สบายเอา มาเป่าขนให้น้องกัน แล้วก็พาน้องไปเข้านอนกันค่ะ ตอนนี้เราก็แกะซองสุ่มออกมาครบหมดแล้วนะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างกับของเล่นชิ้นนี้ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ส่วนถ้าใครอยากเล่นของเล่นบ้านสัตว์เลี้ยงแบบนี้บ้าง ที่มีทั้งสัตว์เลี้ยงและไอเทมต่างๆ มาให้สุ่ม รวมถึงตัวบ้านน่ารักน่ารักแบบนี้ สามารถเข้าไปดูได้ที่ร้าน numnimm store ในแอปไหนก็ได้นะคะ พิกัดอยู่ในลิงก์ใต้คำบรรยายค่ะ